องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงประกอบด้วยพระคุณเก้าประการ ขอถวายความเคารพนอบน้อม พระสัทธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันประกอบด้วยพระคุณหกประการ ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่พระอรหันตสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประกอบด้วยพระคุณเก้าประการ ขอโอกาส ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระครับ ขอเจริญสุขสวัสดี ศรัทธาสาธุชนผู้มีบุญบารมีใกล้จะเต็มทุกคน ช่วงต่อจากนี้ไป จะได้ฟังบรรยายที่ทางท่านอาจารย์พระครูรัตนโสพล ได้ตั้งให้ไว้ว่า อานุภาพ แห่งพระบรมสารีริกธาตุ นะฟังดูแล้วเนี่ยไม่ธรรมดา แสดงว่าต้องมี สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ควรจะรับรู้ ที่ลึกซึ้ง ที่ไม่เคยรู้มาก่อน แล้วก็จะทำให้ความรู้นี้เกิดประกาย เป็นแสงสว่างอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาในชีวิต ก็จะใช้เวลาพอสมควร ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายตั้งใจสดับรับฟังจะได้ประโยชน์อยู่ไม่น้อย หนังสือเล่มนี้เพิ่งได้รับ แจกมาเมื่อตะกี้เนี่ยท่านอาจารย์พระครูรัตนโสพลได้มอบให้ นะก็เลยอ่านรวดเดียวจบแล้วล่ะ นะ เป็นคนชอบอ่านหนังสือและอ่านหนังสือเร็วเหมือนกันเปิดเปิดมองเปิดมอง ตรงไหนสะดุดหน้าสะดุดแล้วเปิดอ่าน สาธุชนทั้งหลาย เคยได้ยินคำว่าธาตุไหม ธาตุเขียนด้วยทอทงสระอา ตอเต่าสระอุ บาลีอ่านว่าธาตุ ภาษาไทยอ่านว่าธาตุอยู่ป้ายข้างหน้าโยมนี่ก็มีตั้งสองธาตุ ธาตุที่หนึ่งคือ พระบรมสารีริกธาตุ อีกธาตุหนึ่งคือพระอรหันตธาตุ แต่คำที่ตรงกันก็คือคำว่าธาตุ ธาตุนี่ตรงกันอย่างแน่นอน น่าจะได้รู้จักคำว่าธาตุ สักหน่อยก็ดีแล้วก็ขยายมาธาตุอะไรธาตุของใคร ใครจึงจะมีธาตุใครไม่มีธาตุก็จะได้รู้ เมื่อรู้ความจริงเปรียบเทียบกันว่าสิ่งใดมีอานุภาพน้อยสิ่งใดมีอานุภาพมาก เราก็จะได้น้อมศรัทธา ละจากสิ่งที่มีอานุภาพน้อย ไปทุ่มเทศรัทธา ต่อสิ่งที่มีอานุภาพมาก เพราะว่า ผลย่อมมีมากตามอานุภาพ ก่อนอื่นขอแนะนำให้พวกเรารู้จักคำว่าธาตุก่อน ก่อนมานี่เปิดพระไตรปิฎกอ่าน หาทุกเล่มที่มีคำว่าธาตุ ธาตุพอไม่มีคน นิมนต์บรรยายเราก็ไม่ได้ค้นคว้าเรื่องธาตุนะ พอนิมนต์มาบรรยายต้องหาเรื่องธาตุในพระไตรปิฎกมาประมวลให้หมดที่ธาตุคืออะไรกันแน่ ยังไม่เกี่ยวกับพระบรม ยังไม่เกี่ยวกับสารีริกะยังไม่เกี่ยวกับอรหันตะเอาธาตุเฉยๆก่อน ธาตุเฉยๆเนี่ยมีความหมายอยู่สี่อย่าง หนึ่ง ปกติ หรือปกติ อะไรก็ตามเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นอย่างนั้นอยู่ปกติเลย เป็นปกติอย่างนั้นอยู่เช่นนั้นเป็นอย่างนั้นเป็นแบบนั้น ให้เรียกว่าธาตุ เพราะเป็นปกติ ถ้าเป็นปกติแล้วยังไม่เข้าใจเป็นไงเป็นปกติ เช่นคนนี้คิดมากเป็นปกติคนนี้ชอบนอนเป็นปกติ คนนี้ชอบเดินเป็นปกติคนนี้ชอบไปวัดเป็นปกติ เราก็จะรู้ว่าอ๋อคำว่าปกติเนี่ยคือเป็นไปโดยมาก สิ่งใดมีมากที่สุดในสิ่งนั้นๆให้เรียกสิ่งที่มีมากว่าปกติ ปกติแล้วก็เป็นอยู่อย่างนั้นเลย จนกลายเป็นเรื่องธรรมดาของสิ่งนั้น ดังนั้นคำว่าธาตุในความหมายที่สองจึงแปลว่าธรรมดา ถ้าเอาธาตุใส่เข้าไปก็เรียกว่า ปกติธาตุแล้วก็ธรรมธาตุ ธรรมดาธรรมดา หมายถึงไม่มีพิเศษนะคำว่าธรรมดาเนี่ยนะ ไม่มีพิเศษสิ่งหนึ่งกับอีกสิ่งหนึ่งไม่พิเศษไปกว่ากันมีสิ่งเหมือนกัน เหมือนกันทั้งนั้นเหมือนกันทั้งหมดก็เลยก็เลยเรียกว่าธรรมดาธรรมดา เพราะไม่มีพิเศษกว่ากัน อย่างที่สาม คำว่าธาตุ แปลว่า ไม่แปรเปลี่ยน ไม่เปลี่ยนแปลงไม่กลายเป็นอื่น เป็นอยู่อย่างไรก็เป็นอยู่อย่างนั้น จนกว่าอสงไขยจะมาลายกลับก็ไม่เปลี่ยนเป็นอื่น แม้กลับตั้งต้นขึ้นมาใหม่ธาตุเดิมก็ยังเป็นธาตุข้ามกัปข้ามกัลป์ต่อไปอีก นี่คือคำว่าธาตุในความหมายที่สาม ต่อมาความหมายที่สี่ คำว่าธาตุ มีความหมายนี้ใช้มากหน่อยในพระไตรปิฎก แปลว่าทรงไว้ซึ่งสภาพของตัวเอง นั่นหมายความว่าจะเอาอะไรไปเจือปนใส่ ก็จะไม่มีค่าแปรเปลี่ยน ทรงค่าของตนเองเอาไว้อยู่ตลอดเวลา ใครจะไปชมธาตุนี้ธาตุนี้ก็ไม่ยินดี ใครจะไปติตำหนิดูถูกดูหมิ่นธาตุนี้ธาตุนี้ก็ไม่หวาดไม่หวั่น ทรงสภาพเดิมไว้อย่างนั้นอย่างนั้น เท่านี้ไม่รู้เข้าใจหรือยัง ถ้าไม่เข้าใจขยายต่ออีก หรือจะเข้าใจแล้วถ้าขยายน่าจะเข้าใจมากเพิ่มขึ้นนะ ขออนุญาตขยาย เอาปกติก่อน คำว่าปกติในคำว่าธาตุเนี่ย ท่านแปลว่าอย่างนี้เอามาจากพระไตรปิฎกนะหลายเล่มเลยคัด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 มา โยม ได้ยินคำว่าธาตุกับแร่ไหม บางทีก็เรียกรวมกันว่าแร่ธาตุ ดีไม่ดีเจอหลวงปู่หลวงพ่อบางรูปมาเล่นแร่แปรธาตุซะด้วยนะ เป็นยังไงเล่นแร่แปรธาตุเนี่ย หมายถึงเอาอะไรก็ตาม มาเติมพลังที่เป็นอานุภาพใส่ลงไปในวัตถุชนิดนั้นชนิดนี้ อย่างเช่น ทองคำ ทองคำดิบแร่ทองคำหรือทองคำที่ผ่านการถลุงหุงเป็นทองคำเป็นทองคำแท่งเป็นทองคำรูปประพันธ์ ไปแล้วก็ตาม มีราคาตาม ราคาเป็นที่นิยมขึ้นลงตามตลาด แต่หากได้เติมพลังอิทธานุภาพอย่างใดอย่างหนึ่งลงไปในแร่ทองคำนั้นคือทองคำนี้มีราคาเพิ่มขึ้นนะ แพงกว่าเดิมนะ แพงกว่าเดิม ก็เลยมี คนที่ ไม่เข้าใจสภาวะของธรรมธาตุซึ่งจะแปรเปลี่ยนไม่ได้ ปกติธาตุธรรมดาธาตุ จะไม่แปรเปลี่ยนเป็นอื่นจะทรงไว้ซึ่งสภาพของตนคงที่ ต่อให้ใครจะไปเปล่ง จะไปปรกจะไปปลุกจะไปเสกอะไรลงไปในธาตุนั้นธาตุนั้นก็ไม่ได้กลาย ยังเป็นปกติดังเดิมเป็นธรรมดาเช่นเดิม ทรงไว้ซึ่งสภาพอย่างเดิมไม่กลายไม่แปรเปลี่ยนกลายไปเป็นอื่นเลย แต่ถ้าใครเข้าใจข้อนี้ก็จะรู้ว่าโอ้เสกไม่ได้ละ นะไปปลุกก็ไม่ได้เสกก็ไม่ได้ ทีนี้พอรู้จักคำว่า ธาตุพอสมควรแล้วจะขยายคำว่าปกติ ปกติเนี่ยมีธาตุในพระไตรปิฎกไล่ตั้งแต่ธาตุหนึ่งอย่างจนถึงสิบแปดอย่าง ธาตุหนึ่งอย่างก็มีธาตุสองอย่างก็มีสามอย่างสี่อย่างไล่นับไปเรื่อยจนจนถึงสิบแปดอย่าง ไม่รู้จะฟังครบไหมวันนี้นะแต่ก็จะเอาเฉพาะที่น่าจะเข้าใจ เพราะว่าเข้าใจแล้วจะเห็นพลัง เห็นอานุภาพของพระธาตุ พระธาตุใดไม่เกี่ยวกับอานุภาพของพระธาตุก็จะไม่ยกมาเปรียบเทียบให้ฟังจะยกมาเฉพาะส่วนที่จะเติมพลัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังนั้นไม่ใช่พลังของพระบรมสารีริกธาตุเท่านั้น ไม่ใช่อานุภาพของพระอรหันตธาตุเท่านั้นแต่พลังนั้นจะเกิดขึ้นเป็นพลังของใครใครก็ตามที่สามารถเข้าใจ ในพระธาตุที่จะยกอธิบายมาให้ฟังเนี่ย ผู้นั้นจะพลอยมีพลังตามไปด้วยมีอานุภาพตามไปด้วย เอาธาตุหนึ่งอย่างนะเอาธาตุหนึ่งก่อนนะไล่ไปสัก ห้าหกเจ็ดแปด ธาตุหนึ่งอย่างเมื่อกี้ไล่มาแล้วนะ ปกติหนึ่งอย่างธรรมดาหนึ่งอย่าง แล้วก็ทรงไว้ซึ่งสภาพของตนหนึ่งอย่างไม่กลายเป็นอื่นนี่เขาเรียกว่าธาตุอย่างเดียวท่านเรียกว่าธาตุโดยสภาวะ ธาตุโดยสภาวะเป็นอย่างเดียวตลอดไม่เป็นสองไม่กลายเป็นชนิดอย่างอื่นเป็นอย่างนั้นเพียงอย่างเดียวนี่คือธาตุหนึ่งอย่าง ต่อมาธาตุสองอย่างค่อนข้างจะลึกหน่อย ถ้าตั้งใจฟังดีๆพิจารณาตาม พระพุทธเจ้าก็แสดงให้พวกเรานี่แหละฟังหมายจะเข้าใจได้อยู่พระพุทธเจ้าจึงแสดงธาตุสองธาตุต่อไปนี้โยม ไม่รู้จะเคยได้ยินชื่อธาตุสองธาตุนี้ไหม หนึ่งสังขตธาตุ โอ้ไม่เคยได้ยินแล้วทีนี้สังขตธาตุเนี่ย สองอสังขตธาตุ ใครเคยเรียนอภิธรรมหรือพระบาลีไตรปิฎกอาจจะพอคุ้นๆอยู่คำสองคำเนี่ยนะ แต่ถ้าใครไม่ค่อยได้ศึกษาเพราะเป็นภาษาปรมัตถธรรมแต่กำหนดให้รู้ได้ด้วยสมมุติธรรม เอาสองอย่างมาเปรียบเทียบ จะยกตัวอย่างอย่างนี้นะ ปุถุชน รวมไปถึงพระอริยบุคคลสามขั้น พระโสดาบันพระสก ตั้งต่ำกว่า พระอรหันต์ลงมา เรียกว่าสังขตธาตุ พระอรหันต์เท่านั้นเป็นอสังขตธาตุ ธาตุที่ว่าก็คือธาตุหนึ่งอย่างนั่นแหละเป็นปกติเป็นธรรมดา ไม่กลายเป็นอื่น ทรงไว้ซึ่งสภาพของตนเอง แต่เมื่อธาตุนี้ อยู่ในบุคคลหรือสัตว์หรือวัตถุใดๆที่จะถูกสิ่งกระทบ ให้กลายไปได้ ให้เรียกธาตุชนิดนั้นว่าสังขตธาตุ เดี๋ยวอันนี้จะไปขยายในธาตุหกธาตุสิบแปดต่อไป ก็จะมีรายละเอียดอยู่ตรงนั้น ธาตุใด สามารถที่จะปรุงแต่งลงไปให้เป็นธาตุมีสีสันเพิ่มขึ้น ธาตุนั้นยังเดิมอยู่ถ้าสมมติธาตุนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์เอาอะไรเพิ่มเข้าไปก็จะพลอยกลายเป็นธาตุนั้นไปเป็นร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ เรียกว่าสังขตธาตุ แปลง่ายๆว่าธาตุนั้นยังถูกปรับถูกปรุงได้ อย่างเช่นแร่ทองคำก็ไปถลุงเป็นทองคำแท่งไปแปรรูปเป็นทองรูปประพันธ์อย่างนี้เป็นต้นแต่ก็คือธาตุทองนั่นแหละ เมื่อยุบลงไปจากรูปทรงสีสันที่เขาเติมแต่งให้ก็คือธาตุแร่ธาตุตัวเดิม นี้เป็นต้นต่อมาอย่างที่สองอสังขตธาตุอสังขตธาตุนี้จะถูกเรียกเฉพาะพระอรหันต์ พระอรหันต์ใดก็ตาม มีพระอรหันต์อยู่สามพระอรหันต์ หนึ่งพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า สองพระอรหันตปัจเจกพุทธเจ้า สามพระอรหันตสาวก ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีสามอรหันต์ สิ่งใดที่มีอยู่ในตัวพระอรหันต์ทั้งหลายก็ดีให้เรียกทุกสิ่งทุกอย่าง ว่าอสังขตธาตุ ธาตุที่คงที่แล้วจะไม่ขึ้นจะไม่ลงจะไม่แปรจะไม่เปลี่ยนจะไม่ถูกปรับถูกเปลี่ยนถูกปรุงถูกประดับประดาให้มีสีสันสดทรงที่ต่างออกไปเลย คงที่ เมื่อเอาธาตุสองธาตุมารวมกันธาตุหนึ่งอย่างที่พูดถึงนั่นก็คือเป็นธาตุที่แน่นไปทางอสังขตธาตุ ได้ธาตุหนึ่งอย่างกับธาตุสองอย่างแล้วนะ ต่อมาธาตุสาม ธาตุสี่ธาตุห้าธาตุหก ธาตุสาม ท่านเรียกธาตุมีหลายนัยยะมากเป็นร้อยร้อยในในพระไตรปิฎกธาตุสาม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  อธิบายแตกต่างเยอะแยะไปหมด ธาตุสามอย่างที่หนึ่งพอยกเป็นตัวอย่างมา ก็คือหนึ่ง กามธาตุ กามธาตุสองรูปธาตุ และสามอรูปธาตุ กามธาตุก็คือเว้นฌาน เว้นฌานฌานจะเป็นโลกิยฌานและโลกุตตรฌานก็ตามให้เรียกว่ากามธาตุหมดเลย ส่วนรูปธาตุนั้นเอารูปฌานสี่ อรูปธาตุก็เอาอรูปฌานสี่ มีทั้งในโลกิยฌานและโลกุตตรฌาน นี่เรียกว่าธาตุสามกามธาตุรูปธาตุอรูปธาตุ ต่อมาธาตุสี่ โยมเคยเห็นธาตุสี่ไหม บางทีเขาก็มียาธาตุสี่เลยนะโยม ยาบำรุงธาตุ แต่อันนี้ไม่ใช่ ธาตุสี่คือธาตุที่เป็นปกติอย่างมาก เคยได้ยิน ธาตุดินไหม ไล่ต่อไปอีกสามได้ไหม ธาตุดินแล้วก็ธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ได้สี่ธาตุแล้ว ธาตุสี่เนี่ยเป็นธาตุที่เป็นปกติใช่ไหมใช่เป็นธาตุที่ธรรมดาเลยใช่ไหมใช่เป็นธาตุที่ทรงไว้ซึ่งสภาพของใครของมันไม่ปนกันใช่ไหมใช่เป็นธาตุที่ไม่กลายแปรเปลี่ยนเป็นอื่นได้เลยใช่ไหมใช่ อย่างธาตุดินก็ โยมสามารถ จับแตะต้องพิสูจน์ได้นะว่าไหนเป็นธาตุดินนะอยากรู้ว่าไหนเป็นธาตุดินจะมีลักษณะให้รู้ได้สองอย่าง ไม่แข็งก็อ่อนโยม ลองจับเก้าอี้ดูดิแข็งหรืออ่อนนะ แข็งอันไหนแข็งแข็งบางทีอ่อนก็มีนะหุ้มเบาะหุ้มผ้าก็อาจจะอ่อนๆนะทั้งหมดนั่นแหละไม่ว่าจะแข็งหรือจะอ่อนเรียกว่าปฐวีธาตุหรือธาตุดิน สอง ธาตุน้ำ ธาตุน้ำเนี่ยโยม ก็สัมผัสรู้ได้นะ เยิ้มเยิ้มซึมซึมเอิบเอิบอาบอาบชุ่มชุ่มแฉะแฉะ หรือไม่ก็ซึมเข้าไปในทุกสิ่งทุกอย่าง เรียกว่าธาตุน้ำ ถ้านั่งไปนั่งไป หัวเริ่มแฉะแฉะจมูกเริ่มแฉะแฉะ นะจักแร้เริ่มแฉะแฉะแสดงว่าธาตุน้ำออกฤทธิ์เลยโยม ธาตุน้ำออกฤทธิ์ บางทีบางคนในร่างกายมีธาตุน้ำน้อยก็จะรู้สึกกระหายต้องเติมธาตุน้ำลงไปให้พอ อ่าเอาเอาเลยรับไว้โยม นั่นคือ หลานเอาธาตุน้ำมาให้โยมเติมน้ำนะธาตุน้ำ เติมธาตุลงไปให้พอดีพอดีอย่าให้เปียกมากให้พอ คงทนต่อเย็นร้อนอ่อนแข็งนะโยมนะ ต่อมาธาตุที่สาม ธาตุไฟโยมธาตุไฟ ธาตุไฟก็มีลักษณะสองอย่างไม่ร้อนก็เย็น ร้อนน้อยเรียกว่าอุ่นร้อนมากเรียกว่าร้อนนะ เย็นมากก็เรียกว่าหนาวเย็นธรรมดาก็เรียกว่าเย็นมันจะเย็นจะร้อนขนาดไหนก็ช่างนั่นคือลักษณะของธาตุไฟ ไฟลดลงอาการเย็นปรากฏไฟไฟเพิ่มขึ้นอาการร้อนปรากฏ อยู่ที่ไฟลดหรือไฟเพิ่มนะ ต่อมาธาตุที่สี่ธาตุลม บางคนธาตุลมในท้องมากก็จะเอิกอ้าขึ้นข้างบนจะปุ๋งปังลงข้างล่าง หรือไม่ก็จุกเสียดแน่นเฟ้อ นั่นธาตุภายในนะถ้าธาตุอยู่ข้างนอกก็ธาตุประคับประคองร่างกายธาตุประคับประคองทุกสิ่งอย่างธาตุที่ไหลเวียนไปทุกคนทุกแห่งพัดไปพัดมาธาตุลมหมด อันนี้เคยได้ฟังแล้วเนาะ ถ้าใครไม่เคยได้ฟังก็ยังไม่รู้จักธาตุ ต่อมาเอาธาตุที่สำคัญมาอีก สองอย่าง ข้ามไปธาตุหกเลย ธาตุหกธาตุหกก็มีหลายใน เอาธาตุสี่เมื่อกี้มาบวกกับอากาศและวิญญาณเข้าไปก็เป็นธาตุหก หรือไม่นับแบบนี้ก็นับธาตุหกได้อีกสามแบบ แบบที่หนึ่งก็คือ ธาตุคือตา ธาตุคือหูท่านเรียกว่าจักขุธาตุธาตุคือตาจักขุธาตุธาตุคือหูโสตธาตุธาตุคือจมูกฆานธาตุธาตุคือลิ้นปากก็ชิวหาธาตุ ธาตุคือผิวกายปลายประสาทสัมผัสก็เรียกว่ากายธาตุธาตุคือคิดนึกได้อยู่ข้างในก็เรียกว่ามโนธาตุ ถ้าธาตุหกเนี่ยไปกระทบกับธาตุที่อยู่ข้างนอกอันนี้แหละธาตุข้างใน สิ่งข้างนอกก็มีรูปกับธาตุสีรูปคือรูปสัพพะธาตุก็คือเสียงที่เข้ามาทางหู คานะคันธธาตุกลิ่นมาทางจมูกรสธาตุรสมาสัมผัสกับลิ้น โผฏฐัพพธาตุมากระทบกับร่างกายและ วิญญาณธาตุก็ขออภัย ธรรมธาตุที่จะเข้ามาสัมผัสรับรู้ทางใจ และรอยต่อจะให้ธาตุภายในกับธาตุภายนอกรู้จักกันให้ตรงกัน ก็มีธาตุมาอีก หนึ่ง แต่ละอย่างแต่ละอย่างแต่ละอย่างอีกหกธาตุ ท่านเรียกว่าธาตุเชื่อมข้างในกับข้างนอกให้รู้จักกัน ถ้าเมื่อไรตา รู้จักรูปตัวรู้ก็คือจักขุวิญญาณธาตุ รู้ทางตา หูรู้จักได้ยินเสียงเสียงชอบเสียงไม่ชอบเสียงเพราะเสียงไม่เพราะเสียงเบาเสียงไม่เบา ก็เรียกว่าโสตวิญญาณธาตุ รู้จักธาตุข้างนอกด้วยหู ถ้าจมูกรู้กลิ่นกลิ่นหอมกลิ่นเหม็นกลิ่นชอบไม่ชอบ ก็จะมีจุดเชื่อมระหว่างธาตุข้างนอกกับธาตุข้างในเรียกว่าฆานวิญญาณธาตุ ทำให้จมูกรู้จักกลิ่นที่อยู่ข้างนอก กาย จะไปสัมผัสกับสภาพข้างนอกเย็นร้อนอ่อนแข็งอะไรก็ช่าง ตัวเชื่อมระหว่างกายกับธาตุข้างนอกท่านเรียกว่ากายวิญญาณธาตุ รู้จักโผฏฐัพพะที่อยู่ข้างนอกด้วยกาย ด้วยปลายประสาทกาย และต่อมา ใจมโน จะรู้จักสิ่งที่เป็นอดีตล่วงไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตยังมาไม่ถึงหรือเป็นอยู่ปัจจุบันประณีตหรือหยาบใกล้หรือไกลสูงหรือต่ำอย่างไรก็ช่าง ตัวให้ใจไปรู้กับสิ่งเหล่านี้คือมโนวิญญาณธาตุ รวมเอาธาตุภายใน หก ธาตุภายนอกหก และธาตุคือตัวเชื่อมระหว่างภายในกับภายนอกอีกหก รวมเป็นธาตุสิบแปด ธาตุสิบแปด ถามว่าที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ไหนเลยเนี่ยฟังมาตั้งนานธาตุทั้งหมดธาตุหนึ่งธาตุสองธาตุสามธาตุสี่ธาตุหกมาถึงธาตุสิบแปดเนี่ย ธาตุทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยอยู่ที่ไหนครับ คำตอบมีสองที่ หนึ่ง อยู่ภายในตัวเรา
ชัดเจนไหมครับ
สองอยู่ภายนอกตัวเรา โยมว่าข้อไหนถูก
แล้วก็แล้วอย่าง
หรือถูกทั้งสองข้อ
คืออะไรต้องขอ
ธาตุภายในมีไหม ธาตุภายนอกมีไหม แต่หากไม่มีตัวเชื่อมก็จะไม่รู้เลยว่ามีทั้งธาตุภายในและธาตุภายนอก ตัว